โอกาสพิเศษที่จะได้เป็นเจ้าของ Peabody Hill Condominiums ในเมือง Newton มาถึงแล้วค่ะ คอนโดนี้เพิ่ง renovate ใหม่ และยูนิตนี้เป็นยูนิตที่ใหญ่ที่สุดในโครงการค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยกว่า สองพันหนึ่งร้อย ตารางฟุต ห้องนอน primary กว้างขวาง มีตู้เสื้อผ้าและห้องน้ำในตัวที่มีอ่างอาบน้ำและห้องอาบน้ำแยกส่วนกันค่ะ ยูนิตนี้จะมี สอง ห้องอาบน้ำและ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ โดยตัวโครงการนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า สิบสอง เอเคอร์ ติดกับเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ ทำให้คุณสามารถดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติที่เงียบสงบและเป็นส่วนตัวได้ตลอดทั้งปีค่ะ ห้องนอนห้องที่ สอง มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน และยังมีพื้นที่สำหรับทำโฮมออฟฟิศและวิวของพื้นที่อนุรักษ์ทำให้คอนโดนี้เงียบสงบมากค่ะ เจ้าของบ้านหลังนี้อยู่มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และเพิ่ง renovate ใหม่ทั้งหมดเพื่อต้องการมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับเจ้าของคนถัดไปเช่นคุณค่ะ ชั้นล่างเป็นแบบ Open Floor Plan เชื่อมต่อห้องนั่งเล่นห้องอาหาร และห้องครัวที่เพิ่ง renovate ใหม่ พร้อมระเบียงส่วนตัวทั้ง สอง จุด และยังมีที่จอดรถให้ สอง คัน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่นสระว่ายน้ำกลางแจ้ง สนามเทนนิส และห้องเก็บของส่วนตัวต่างหาก ขอบคุณ listing นี้โดย Richard Dore จาก Hammond Residential และ Alison Haran จาก Coldwell Banker Realty ค่ะ และยังมีห้องซักผ้าแยกเป็นสัดส่วนต่างหากเพื่อความสะดวกค่ะ กิ๊บเป็น Realtor สังกัด Coldwell Banker สนใจซื้อบ้านขายบ้านติดต่อเพื่อรับคำปรึกษาได้ฟรีค่ะ